ข้างล่างดูสิคะ มีน้ำค้างเลยเด้อน้ำค้างก็มีเด้อ พี่น้องเอ๋ย แต่น้องปลา เช้านี้คืออะไรคะ ดูบรรยากาศ หมอกหรืออะไรคะ จริงๆตื่นขึ้นมาส่องหน้าต่างจากบ้านเราส่องดูเอ๊ะนี่คืออะไรคะ ใครมาเผาขยะขนาดนี้ ก็เลยไม่ลงมา จริงๆนะคะขอบคุณที่ชมคลิปนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ชมบรรยากาศไปพร้อมกันกับเรานะคะในเช้านี้ขอบคุณค่ะ จริงๆนะคะขอบคุณที่ชมคลิปนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ชมบรรยากาศไปพร้อมกันกับเรานะคะในเช้านี้ขอบคุณค่ะ พูดผิดลงสามทุ่มหกโมง ลงหกโมงครึ่ง ข้าวไปเก็บกินอาหารเดิมนะเมื่อวานนี้ โอ้ยบ่ได้ใส่บูทจริงๆตื่นขึ้นมาส่องหน้าต่างจากบ้านเราส่องดูเอ๊ะนี่คืออะไรคะ ใครมาเผาขยะขนาดนี้ ก็เลยไม่ลงมา <laughs> ขนาดเรา เราเรานอนตั้งแต่นะคะไลฟ์สดเมื่อคืนลงสามทุ่มเอ้ยไม่ใช่ได้เพราะ เออ ยังไม่ได้ ล่อน้ำ เดี๋ยวจะทำการทำดูดูดู ขอบคุณทุกท่านที่ชมหมอกไปพร้อมกันกับเรานะคะในเช้านี้ ดูบรรยากาศโดยรอบ เดิมไม่ได้ลงมา เสียบน้ำปั๊มไดโวเล็กนะคะเพราะว่าต้อง ใช้ไดโวเล็ก จริงๆนะคะขอบคุณที่ชมคลิปนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ชมบรรยากาศไปพร้อมกันกับเรานะคะในเช้านี้ขอบคุณค่ะ จากบ้านนะคะเพราะว่า อยากตื่นนอนสายหกโมงก็เต็มที่แล้วเนาะ ขนาดขนาดขนาดพูดผิดลงสามทุ่มหกโมง ลงหกโมงครึ่ง ข้าวไปเก็บกินอาหารเดิมนะเมื่อวานนี้ โอ้ยบ่ได้ใส่บูท ตายแล้วเท้าขน้อย ตื่นลงมาเพื่อจะมาดูว่าใครเผาอะไรเฉยๆนะ เอามาคือมืดค่ะแท้ว่าฉัน ลงไปเบิ่งก่อนนะ ที่ไหนก็หายใจได้นะ วันนี้เราจะปั๊มน้ำให้คุณนะ แต่ตอนนี้ไปตั้งหลักก่อน ยังไม่ได้เสียหายใจได้นะ วันนี้เราจะปั๊มน้ำให้คุณนะ แต่ตอนนี้ไปตั้งหลักก่อน ยังไม่ได้เสียเลยนะคะหนักกว่านี้อีก ดู น้องน้องปลาหายใจได้ไหมหายใจได้อยู่เนาะเออนี่ยังได้ได้เพราะ เออ ยังไม่ได้ ล่อน้ำ เดี๋ยวจะทำการทำดูดูดู เรายังมองไม่เห็นด้วยซ้ำไป อันนี้เวลาหกโมงนะคะทุกคน ไม่ได้เห็นแบบนี้นานแล้วมีวันหนึ่งนะคะตื่นขึ้นมาเป็นแบบนี้ ข้างล่างดูสิคะ มีน้ำค้างด้วยเด้อน้ำค้างก็มีเด้อ พี่น้องเอ๋ย แต่น้องปลา เช้านี้คืออะไรคะ ดูบรรยากาศ หมอกหรืออะไรคะ จริงๆตื่นขึ้นมาส่องหน้าต่างจากบ้านเราส่องดูเอ๊ะนี่คืออะไรคะ ใครมาเผาขยะขนาดนี้ ก็เลยไม่ลงมา จริงๆตื่นขึ้นมาส่องหน้าต่างจากบ้านเราส่องดูเอ๊ะนี่คืออะไรคะ ใครมาเผาขยะขนาดนี้ ก็เลยไม่ลงมาได้เป็นหมอกค่ะโอเคจะพาไปดูน้องกินเปียกหมดแล้วขา อ้าน้ำหมอกเยอะมากอยู่เดี๋ยวจะปั๊มน้ำนะคะ ไปดูบรรยากาศนะคะท้องทุ่งนาบ้านเรา บ้านทุ่งปกติจะเห็นแสงนะคะวันนี้ไม่เห็นแสง บ้านเมือง หมอกค่ะน่าจะใช่เนาะ ทำได้เพราะ เอ่อ ยังไม่ได้ ล่อน้ำ เดี๋ยวจะทำการทำดูดูดู พูดผิดลงสามสิบหกโมง ลงหกโมงครึ่ง ข้าวก็เก็บกินอาหารเดิมนะเมื่อวานนี้ โอ้ยบ่ได้ใส่บูท <laughs> ขนาดเรา เราเรานอนตั้งแต่นะคะไลฟ์สดเมื่อคืนลงสามทุ่มเอ้ยไม่ใช่ บ้านเมือง หมอกค่ะน่าจะใช่เนาะ น้องปลาน้อยไม่มีอากาศหายใจเลยดู น่าสงสารจังคุณขา เออแม้ว่าจะปั๊มน้ำแต่ไม่สามารถปั๊ม ตายแล้วเท้าขน้อย ตื่นลงมาเพื่อจะมาดูว่าใครเผาอะไรเฉยๆนะ เอามาคือมืดค่ะแพ้ว่าฉัน ลงไปเบิ่งก่อนนะ ที่ไหนจริงๆตื่นขึ้นมาส่องหน้าต่างจากบ้านเราส่องดูเอ๊ะนี่คืออะไรคะ ใครมาเผาขยะขนาดนี้ ก็เลยไม่ลงมาได้เป็นหมอกค่ะโอเคจะพาไปดูน้องกินเปียกหมดแล้วขา อ้าน้ำหมอกเยอะมาก ตื่นขึ้นมาเพื่อ โอ้พี่น้องเลย หายใจได้นะ วันนี้เราจะปั๊มน้ำให้คุณนะ แต่ตอนนี้ไปตั้งหลักก่อน ยังไม่ได้เสียบ จริงๆก็ไม่ได้กินนะคะไม่ได้กินเผาขยะแต่ แต่จริงๆตื่นขึ้นมาส่องหน้าต่างจากบ้านเราส่องดูเอ๊ะนี่คืออะไรคะ ใครมาเผาขยะขนาดนี้ ก็เลยไม่ลงมาหายใจได้นะ วันนี้เราจะปั๊มน้ำให้คุณนะ แต่ตอนนี้ไปตั้งหลักก่อน ยังไม่ได้เสียบ เขาเรียกว่า เออ ขมุกขมัวมาก เขาเรียกว่า เออ ขมุกขมัวมาก เช้านี้คืออะไรคะ ดูบรรยากาศ หมอกหรืออะไรคะ เสียบน้ำปั๊มไดโวเล็กนะคะ เพราะว่าต้อง ใช้ไดโวเล็ก เขาเรียกว่า เออ ขมุกขมัวมาก ข้างล่างดูสิคะ มีน้ำค้างเลยเด้อ น้ำค้างก็มีเด้อ พี่น้องเอ๋ย แต่น้องป้า <laughs> ขนาดเรา เราเรานอนตั้งแต่นะคะไลฟ์สดเมื่อคืนลงสามทุ่มเอ้ยไม่ใช่ เสียบน้ำปั๊มไดโวเล็กนะคะ เพราะว่าต้อง ใช้ไดโวเล็กตายแล้วเท้าขน้อย ตื่นลงมาเพื่อจะมาดูว่าใครเผาอะไรเฉยๆนะ เอามาคือมืดค่ะแพ้ว่าฉัน ลองไปเบิ่งก่อนนะ ที่ไหนไม่คิดว่าจะเป็นหมอกนะคะ หมอกหมอกหมอกที่เมืองสกลนะคะ มาดูสิคะ หกโมงปกติหกโมงจะท้องฟ้าแจ่มใสแล้ว พูดผิดลงสามทุ่มหกโมง ลงหกโมงครึ่ง ข้าไปเก็บกินอาหารเดิมนะเมื่อวานเนี่ย โอ้ยบ่ได้ใส่บูท ขอบคุณทุกท่านที่ชมหมอกไปพร้อมกันกับเรานะคะ ในเช้านี้ ดูบรรยากาศโดยรอบ เดิมไม่ได้ลงมา ตายแล้วเท้าขน้อย ตื่นลงมาเพื่อจะมาดูว่าใครเผาอะไรเฉยๆนะ เอามาคือมืดค่ะแพ้ว่าฉัน ลองไปเบิ่งก่อนนะ ที่ไหน ตื่นขึ้นมาเพื่อ โอ้พี่น้องเลย แต่ไม่คิดว่าจะเป็นหมอกนะคะ หมอกหมอกหมอกที่เมืองสกลนะคะ มาดูสิคะ หกโมงปกติหกโมงจะท้องฟ้าแจ่มใสแล้ว จริงๆตื่นขึ้นมาส่องหน้าต่างจากบ้านเราส่องดู เอ๊ะนี่คืออะไรคะ ใครมาเผาขยะขนาดนี้ ก็เลยไม่ลงมาแต่ไม่คิดว่าจะเป็นหมอกนะคะ หมอกหมอกหมอกที่เมืองสกลนะคะ มาดูสิคะ หกโมงปกติหกโมงจะท้องฟ้าแจ่มใสแล้วแต่นะคะหนักกว่านี้อีก ดู น้อง น้องปลาหายใจได้ไหม หายใจได้อยู่เนาะ เออ นี่ยังได้บ้านเมือง หมอกค่ะ น่าจะใช่เนาะ มาก น้องปลาน้อยไม่มีอากาศหายใจเลยดู น่าสงสารจังคุณขา เออแม่ว่าจะปั๊มน้ำแต่ไม่สามารถปั๊มจากบ้านนะคะ เพราะว่า อยากตื่นนอนสายหกโมงก็เต็มที่แล้วเนาะ ขนาดขนาดขนาด เช้านี้คืออะไรคะ ดูบรรยากาศ หมอกหรืออะไรคะ จริงๆนะคะ ขอบคุณที่ชมคลิปนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ชมบรรยากาศไปพร้อมกันกับเรานะคะในเช้านี้ ขอบคุณค่ะ <laughs> ขนาดเรา เราเรานอนตั้งแต่นะคะไลฟ์สดเมื่อคืนลงสามทุ่มเอ้ยไม่ใช่ เรายังมองไม่เห็นด้วยซ้ำไป อันนี้เวลาหกโมงนะคะ ทุกคน ไม่ได้เห็นแบบนี้นานแล้วมีวันหนึ่งนะคะ ตื่นขึ้นมาเป็นแบบนี้พูดผิดลงสามทุ่มเนี่ยหกโมง ลงหกโมงครึ่ง ข้าไปเก็บกินอาหารเดิมนะเมื่อวานเนี่ย โอ้ยบ่ได้ใส่บูทได้ เป็นหมอกค่ะ โอเค จะพาไปดูน้องกินเปียกหมดแล้วขา อ้าน้ำหมอกเยอะมาก